ถึงแล้วค่ะ ไป
สวัสดีค่ะ
ไป
มีอะไรให้ช่วยถือป่ะ
มี ไม่โอ้สรุปเรามาถึงก่อนเนาะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ อ้าว พี่บอมมา
เดี๋ยวก็รอแกก่อนแกหยิบ
No.
แชร์สดสดแชร์สดสดแชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดสด
แล้วก็แม่เอด้วยเหรอวะเนี่ย
อื
อืม
ม
เพิ่งรู้เลย
ไปพี่อมเลี้ยวซ้ายนะ ออกซ้ายเลย ซ้ายซ้าย ปึ๊บ แล้วก็ซ้ายค่ะ แล้วก็ขวา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากวัดเนี่ยไปทำบุญมาเอาบุญมาฝากไอ้เนี่ยใช่แม่ไปวัด
ไม่ไปทำบุญกับพี่อ้ำหรอ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้ำ
ท่าไม้มา มาฝาก เดี๋ยววันหลังวันหลังลูกวันนี้ไปสวดไอ้นั้นอะอะไรนะสวด
รอบที่แล้วยาวมากหนูเห็น
โอ้โห ที่ไปนครอ่ะ อันเดียวกัน
นี่ค่ะ
ห้องหญิงสิริวัลค่ะ เล่ค่ะเบาๆนะคะแม่
ใส่ในกระเป๋ามาเลย
เดี๋ยวจะตั้งไว้ก่อน
ฮะ อะไรนะแม่
แม่เอารถเหน็บบนฟุตบาท
แล้วแม่มาไง
นู่นรถเหน็บบนฟุตบาท
ไม่ไม่ว่าไม่ว่าปีนฟุตบาทมาอย่างเงี้ยตะแคงอ่ะรถมันติดมาก
เหมือนที่รถสามล้อ
ของหนูก็กระชากลากถูมาเมื่อกี้ แล้วแม่โอ๋อะ แล้วแม่โอ๋อะ
ลงเท้าเปล่าจากแยกอโศก
บัฟบัฟฉันติดกว่า มีบัฟกับกูเดี๋ยวฉันติดกว่าอืมชนะอีกแล้ว
เท้าเปล่า
เท้าเปล่าแยกตั้งแต่แยกอโศก
เท้าเปล่าตั้งแต่แยกอโศกอันนี้คือมุกใช่ไหม
เรื่องจริง
มุกใช่ไหม เรื่องจริง
เออเก่งกูติดกว่า
ที่ต้องตื่นเช้าค่ะ ตัวนี้คือเน้นเรื่องช่วยการนอนหลับเลย แล้วก็ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดความเครียด
เดี๋ยวเวลานั้นชูไอ้นี่ให้ด้วยนะ
อ่าได้ค่ะมีแล้วก็หนูเขียนกระดาษ
จำไม่ได้อะไร Royal Jelly หนึ่งหกห้าศูนย์ค่ะ อืม
รอด
แต่งได้ตลอด
รอด อุ้ย แต่รอด
ไง ยังไง
ไม่ได้เจอเลยอะมากเลย
ไปงานที่ไหนมา
ผมไปอัดเพลงมา
แบบเพลง
อัดเพลงมาครับ
เราไม่ได้เจอกันตั้งแต่นู้นงานอะไรก็ไม่รู้นานมาก สายงานคนละสายไง
ว้าวแต่งหน้าเสร็จแล้ววันนี้
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มาบอก เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มาบอกโปรโมชั่นสำหรับคนที่อยากได้ Auswelllife หนึ่งหกห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้คือนมผึ้ง นมผึ้งคืออะไร นมผึ้งไม่ใช่น้ำผึ้งนะคะ นมผึ้งมันคือผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าช่วยให้เราเอ่อ นอนหลับง่าย ใครที่แบบทำงานเยอะทำงานหนักพักผ่อนน้อย นอนเท่าไหร่ก็รู้สึกแบบไม่เพียงพอ อารมณ์แบบวัยทองขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแตนอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยช่วยเราได้เยอะมากนะคะ เพราะว่ามันจะไปช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายเราระบบ สื่อสารทางประสาทของเราให้มันแบบดีขึ้น เพราะว่าในนี้มันมีสารอาหารเยอะแยะมากมายเลย มีตั้งแต่กรดอะมิโน มีตั้งแต่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามิน มีไขมันดีต่างๆ ซึ่งโดยเฉพาะกรดอะมิโนเนี่ยร่างกายของเรามันไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ มันมีเฉพาะอยู่ในตัวผึ้งเท่านั้นนะคะ นี่ตัวนี้ ช่วยให้แบบนอนหลับพักผ่อนดีมาก แล้วก็แบบว่าทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
แล้วเลโอเป็นไงบ้างเลโอ
นี่นะจำไว้เลยนะ ชื่อเขาก็คือ เอ ดับเบิลยู แอล นะคะ เนี่ย Royal Jelly หนึ่งหกห้าศูนย์ โปรดีๆ จัดให้เลย สองแถมหนึ่ง จากปกติหนึ่ง หนึ่งกระปุกเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาท ตอนนี้สองแถมหนึ่งเขาให้จ่ายแค่หกร้อยเก้าสิบแล้วส่งฟรีด้วยนะ ตาฝันถึงภาพบ้านเรา ยังเห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน
แค่นี้แม่จะไม่ร้องไห้แต่ถ้าร้องอีกสี่ประโยคอะน้ำตาแม่จะไหล
อุ้ย
น้ำตาเออ
เนี่ย
เออใช่
น้ำตาจะมาแล้วอีกนิดนึงเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเครื่องสำอางเปื้อนแล้วตอนนี้ ตอนนี้กำลังไอ้นี่อยู่ ใช่
ลูกหลอกร้องสิ
หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรา ยังเห็นยอดพร้าวไว้ใน
กั้นไว้ก่อนกั้นไว้ก่อนเดี๋ยวมันมันไม่สวย
ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือนผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองไกล เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีงานที่ตามวาดหวังไว้ คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป ซบอุ่นไอ ดิน
มันกินใจอ่ะความหมายมันดีมากอ่ะมันเหมือนกับเพื่อพวกเรานะเพื่อพวกเราอ่ะคือแบบพี่เอบอกว่าเพลงนี้น่าจะแต่งให้คนใต้มากกว่าคนอีสานนะเพราะคนอีสานเขาไม่ค่อยมียอดพร้าวแต่คนใต้อ่ะทุกบ้านต้องมียอด
เดี๋ยวเปียงเราไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเปียงเราไม่ได้ถ่าย
ตอนนี้กำลังรอเข้ารายการนะคะ รายการแฉนะคะ
จากการหาพยานหลักฐานเบื้องต้นพบว่าหมอเปล่งเนี่ยมีความคิดที่จะฆ่าตัวตาย
อะไรไม่รู้ว่าทำไง
จะเปย์ก็
น้อยกว่าเขาไม่ได้
จะเปย์ก็ไม่ออกหรอกนี่เสียง นี่เสียงนะพุดพุด
สวยอยู่แล้วพี่โอ
ไม่ให้ยุงเข้า
ไม่ใช่คนหน้ามัน พี่โอสวยอยู่แล้วไม่ต้องฉีกออกพี่โอ
เออ
แม่ดาพุ่งออกมาจากวันหนูจะนั่งอยู่
อือแม่เป็น
แม่พุ่งออก
พี่ตาลว่าเป็นเนี่ยชอบสีผิวแบบนี้มากเลย
ดำ
ไม่ชอบชอบสีๆ
ขึ้นกล้องสุดๆใช่ไหมคะ
กลับไปอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดอะไร ก็คือโคราช
ก่อนหน้านี้ก็คือแบบอย่างที่บอกแหละคืออารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แบบว่า
สวิง
สวิงอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์แบบ ใช่ค่ะอารมณ์แบบไม่อยากเจอผู้คนอารมณ์แบบหมด passion หรืออะไรบางอย่างในตัว
ยินดีด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ ทุกคนนี่จะบอกว่าเนี่ยคือพรีเซนเตอร์คนใหม่คนล่าสุดเลยนะ
ใช่แล้วค่ะนมผึ้ง Auswelllife หนึ่งหกห้าศูนย์ค่ะ
แล้ววันนี้นะเป็นวันแรกอะที่พี่ตั๊กแตนอะมาขายออสเวลอะที่แบบว่ารายการแฉแล้วแบบยอดแตกมากทุกคน
รายการแรกยอดแตกมากแบบภูมิใจมากขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าสั่งซื้อกันแบบว่าพอเราลงมาจากรายการเนาะพี่บีมยอดยังดังอยู่เลยอะ
ตื่นเต้นมากแบบยอดรัวมากก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทางบ้านทุกคนเลยนะคะสำหรับทุกยอดเลยก็
ขอบคุณที่เชื่อใจไว้ใจนมผึ้ง Auswelllife นะคะเพราะว่าอย่างที่แตนบอกว่าถ้าเราอยากจะดูแลตัวเองใครที่แบบอารมณ์สวิงง่ายๆเหมือนแตนนอนหลับไม่ค่อยหลับเต็มอิ่มนอน
จริงๆเอาไว้ทำงาน
วัยทอง
ใช่ไม่ต้องวัยทองสามสิบแบบก็ใกล้วัยทองเพราะว่าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้สามห้า
เร็ว
สามห้ามาแล้วนะ
วัยทองมาเร็วนะวัยทำงานนะก็ตั้งแต่สามสิบขึ้นไปแนะนำทานเลยนะคะ
ใช่
คนที่แบบว่ามีปัญหานอนดึกพักผ่อนน้อยเนี่ยเราเลย
เวลาเป็นเมนปวดประจำเดือน
ใช่อันนี้คือช่วยได้แล้วก็ดีด้วยนะคะก็ทำให้หลับลึกขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ใครที่ปวดไมเกรนเอ่อแล้วก็จะมีพวกลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอล
แล้วก็ปวดประจำเดือนอ่าช่วยเนี่ยเขาช่วยบำรุงภายในออกมาสู่ภายนอกภายในดีสุขภาพแข็งแรงภายนอกก็เป็นไง
สวยมันก็ต้องคือมันสวยตั้งแต่ภายในเพราะว่าระดับเซลล์ในร่างกายของเรามันมันมีภูมิคุ้มกันแล้วไง
ใช่สี่สิบบวกอ่ะ
รู้จักไหมคำว่าภูมิตกอ่ะ
แม่สี่สิบบวกแต่ไม่แต่ไม่กลัวแก่
อย่าไปบอกใครว่าสี่สิบเอ็ดอย่าไปบอกอย่าไปบอกอย่าไปบอกไม่บอกก็ไม่รู้ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเอ่อ search ใน Google ก็คงไม่รู้หรอก
เออเรามีตัวช่วยดี
ใช่ค่ะ
ฝากไปด้วยนะคะ
ฝากไปด้วยนะคะ Auswelllife หนึ่งหกห้าศูนย์นะคะเป็นนมผึ้งนมผึ้งนะคะไม่ใช่น้ำผึ้ง
นมผึ้งนางพญาผึ้งเท่านั้นนะคะที่จะได้
นางดูนางพญาผึ้งสิอายุยืนมากกว่าผึ้งงาตั้งห้าสิบเท่า
ใช่ไหม
ทำไมก็ถึงอายุยืนกว่าล่ะกันเนี่ย
เคล็ดลับตั้งแต่
นมผึ้งเนี่ยไป
คลีโอพัตราสาว สองพัน ปีคือสวยสุขภาพดี
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายอมไม่ได้ค่ะเราต้องสวย สองพัน ปีเหมือนกันค่ะสวยสุขภาพดี สองพัน ปีอัพ
ได้เลยค่ะ
สั่งค่ะ
สั่งเลยค่ะสั่งเลยค่ะ
โปรดีขนาดนี้ไม่ต้องคิดเยอะค่ะโปรดีเกินเกินไปปะเกินไปละจริงๆแล้วตอนนี้นะมาด่าดิไม่เวียงตา
ไม่เวียงแล้ว
ไม่เวียงตอนนี้ควบคุมได้แล้วคือมันมันช่วยได้จริงมันไม่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อต้องลองต้องลองกินกินดูติดติดกันสัก
แต่ว่าด้วยความที่คนไทยอะบางทีอะต้องแบบต้องเปิดใจกันนิดนึงอ่าแต่อย่างที่บอกแหละอยากได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนทานต่อ